เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
13:06 น.เพื่อไทยหวั่นการใช้อำนาจรัฐอำนาจเงินโกงเลือกตั้งซ่อมหลักสี่ตั้งทีมตามจับแล้วจี้กกต.ตรวจสอบ 13:14 น.บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยภาคเช้าปิดทำการดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น 6.91 จุด แตะ 1,663.97 จุด มูลค่าการซื้อขาย 42,381.87 ล้านบาท 13:29 น.พลเอกคงชีพเผยนายกรัฐมนตรีกำชับทุกเหล่าทัพวางตัวเป็นกลางทางการเมืองและสนับสนุนการเลือกตั้งซ่อมที่จะมีขึ้น 13:35 น.วิกฤตหมูและไข่ไก่แพงพาณิชย์ในพื้นที่จังหวัดพังงาเร่งตั้งจุดจำหน่ายหมูไข่ไก่เพื่อช่วยเหลือประชาชน ล่าสุด 13:50 น.ชมรมศาลาแท็กซี่มิเตอร์ยื่นหนังสือถึงผู้จัดการบริษัทขนส่งให้ยกเลิกเรียกเก็บค่าจอดแท็กซี่ตามคำสั่งกรมขนส่งทางบก
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup